ไมค์ พิรัชต์อวดภาพน่ารักกับลูกชายช่างอ้อน ได้กอดกันจนหายคิดถึงเลยค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ ไมค์ พิรัชต์ก็ได้เจอกับลูกชายน้องแม็กเวลเป็นครั้งแรกค่ะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานหลายเดือนเลยค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะพ่อลูกก็ได้โผล่เข้ากอดกันกลมเลยค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลย และทำให้หลายคนได้ยิ้มตามไปด้วยค่ะ และล่าสุดนะคะ ไมค์ พิรัชต์ก็ได้โพสต์ใน อินสตาแกรม ของตัวเองเป็นครั้งแรกค่ะ หลังจากที่ได้พบกับลูกชาย ซึ่งเป็นภาพที่ไมค์กำลังนั่งต่อของเล่นให้กับลูกชาย และน้องแม็กเวลก็ได้ขึ้นไปขี่หลังของพ่อค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลย พร้อมกับแคปชั่นว่า วันที่รอคอย ในที่สุดก็ได้เจอกันนะครับพี่แม็ก วันนี้มีความสุขจริงๆ พี่แม็กขอให้อุ้มทั้งวันไม่ยอมลงเลย แทบจะร่วมร่างกันอยู่แล้ว daddy รักพี่แม็กมากๆนะครับ วันนี้เราจะกอดกันให้หายคิดถึงกันไปเลย I love you หนึ่งหมื่น ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราสองพ่อลูกนะครับ และหลังจากที่ไมค์ พิรัชต์นั้นนะคะ ได้โพสต์ภาพดังกล่าวไป ก็มีแฟนๆที่คอยเป็นกำลังใจให้กับพ่อลูกได้เจอกัน ก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี และก็ชื่นชมในความน่ารักของพ่อลูกเป็นอย่างมากมายเลยค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ